ถ้าต้องกินอาหารที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือ 24 ชั่วโมงโลกใบนี้จะมีอะไรให้เจกินบ้างแล้วกินอักษรหอหีบไปหายากมาก
โลก ที่
มารอบนี้มีคนท้าให้กินอักษรสอเสือ มาดูกันภายใน
เหลือ
24 ชั่วโมงเจจะรอดไหม วันนี้ตื่นสายไปหน่อยก็เลยเริ่มมื้อแรกเกือบบ่ายโมง เจไปเห็นป้ายเขาเขียนไว้ว่าสุกี้แห้งหมู ก็เลยสั่งมาจานนี้ราคา 70 บาท รสชาติถือว่าใช้ได้น้ำจิ้มสุกี้เขาเผ็ดดี คือเจเองก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กินอะไรบ้างนะ ใครคิดเมนูที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือออก ลองกดหยุดคลิปแล้วคอมเมนต์มา มาดูกันว่าวันนี้เจจะได้กินสิ่งนั้นไหม พอกินเสร็จเรียบร้อย เจก็ต้องหาที่นั่งตัดคลิป เลยเดินไปที่สตาร์บัคแต่ยังไม่รู้นะว่าจะกินอะไร ก็ยืนหาเมนูที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือตั้งนาน สรุปได้มาเป็นเมนูสตรอเบอรี่ทีรามิสุครีมเฟปปูชิโน่ราคา 185 บาทแต่จะบอกว่าโคตรอร่อยอ่ะ มันมีความนัวแบบละมุนละมุน ด้านล่างก็มีเจลลี่สตรอเบอรี่ อ๋อเจมานั่งตัดคลิปกินอาหารตามที่พ่อสั่งอยู่ ตอนนี้น่าจะลงไปแล้วใครยังไม่ดูไปดูได้ คลิปนี้โคตรจะฮาผ่านไป 3 ชั่วโมงเจก็รู้สึกหิวมาก เลยเดินมาที่ร้านซันตาเฟ่แล้วก็สั่งไปเป็นเมนูสเต็กไก่ 2 ชิ้น บวกสปาเกตตี้ครีมซอสอีก 1 จาน รวมแล้ว 209 บาท เจได้ทำการตักเฟรนช์ฟรายออกมาตามกติกาเรียบร้อย แต่บอกเลยนะกินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว ใครที่กินเยอะๆไปลองสั่งเซตนี้ดูได้ ส่วนตัวเจว่าคุ้มมาก เดี๋ยวเราไปตามหาของหวานกินกันต่อ เจก็เดินไปเจอสายไหมพอดี เลยจัดมา 1 ชุดราคา 60 บาท เดี๋ยวจะเอากลับไปกินที่ห้อง แต่พอมาถึงห้องเจก็เพิ่งจะนึกได้ว่ากินได้แค่สายไหม ถ้างั้นแป้งโรตีพรุ่งนี้ค่อยกินตามไปละกัน พอสักประมาณ5ทุ่มเจก็ลงไปหาของกินมื้อสุดท้าย เหมือนเดิมที่เซเว่นรับจบ เจก็เดินหาของกินที่ขึ้นต้นด้วยสอเสืออยู่นาน เลยได้จานหลักมาเป็นสาหร่ายห่อกุ้ง ส่วนเครื่องดื่มเป็นส้มสเปซสุดท้ายขนมก็เป็นสาหร่ายทอดกรอบ คิดไปคิดมาวันนี้จะใช้เงินไปเกือบ600เลยนี่หว่าหรือเจต้องลองทำคลิปเอาตัวรอดด้วยจำนวนเงินที่จำกัดดูบ้างจะได้ประหยัดประหยัดหน่อย แต่จะมีใครอยากดูไหมอะสรุปแล้วเจว่าสอเสือก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เอาเป็นว่าคลิปหน้าอยากให้เจทำอะไร ไปกดติดตามและคอมเมนต์มาเลย